ทีมงานดีเจบอกแล้วนะครับ งานนี้ระบบแสงสีเสียงจัดเต็มนะครับ โดยแฟนต้าไลท์แอนด์ซาว ดิสโกเทคสามร้อยหกสิบองศาครับ ถ้าเกิดการนี้คุณพลาดต้องรอไปอีกนานเลยนะครับ หนุ่มสาวจ๋าซ้อมเต้นหน่อยนะครับผมอุ่นเครื่องอุ่นเครื่อง คนโสดรายงานตัวไว้
เปิดนี่มันเป็นเครื่อง เข้าติดแล้วเนาะแบตหมดแล้วก็